เลิกไปบวชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็วันที่ 31 พฤษภานี้จะมีการปลงผมนะคะ ที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตรีค่ะ ก็ฝากพี่ๆนักข่าวทุกคน ไปร่วมงานกันด้วยนะคะ เพราะว่าอันวันที่ 31 เนี่ยค่ะ ไปก็จะปลงผมแล้วใส่ชุดขาวเป็นแม่ชีเลย แล้วก็วันที่ 7 มิถุนาค่ะ จะเดินทางไปที่ประเทศศรีลังกาค่ะ เพื่อเตรียมบวชค่ะ
บวชแล้วตอนนี้ยังมีคนเข้าไปหาอีกเยอะอยู่ไหมคะ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยอง
ตอนนี้เริ่มไม่รับแล้วค่ะหยุดรับดูดวงมาก็ค่อนข้างนานพอสมควรแล้วค่ะ
สวนละไม เดอะวอล โทมัสคลินิกบายดรแด
พยายามเคลียร์ของเก่าให้จบ
ดีพาเจน
แล้วก็พยายามที่แบบว่าฝากผลงานดีๆเอาไว้
INFA เลดี้กู
เพื่อให้คนที่แบบว่า
มิเลีย วาเนลแบ
ไม่มีที่พึ่งทางใจอะค่ะ
มียาโมเดล
ยังได้มีท่านยมอยู่ในใจแล้วไม่ลืมท่านยมค่ะ
พาวเวอร์แบงค์ แคนซี ซีแอนเทเนอร์
อันไหนๆก็จะไปแล้วดวงดาราสักนิดนึงได้ไหมคะ
อินดี้กร แบรนด์แจนบู ทีช็อป
<laughs>
อัปเดตกันนิดนึงว่า
เอา
คาโล
ดาราเนาะโอเคค่ะก
รวมแฟชั่นแกลเลอ็รี่ครับและนี่คือผู้สนับสนุนจากเวทีของเราในครั้งนี้นะครับ
ในช่วงนี้นะคะครึ่งปีหลังนะคะก็จะมีข่าวเรื่องของการเลิกลากันค่อนข้างเยอะนะคะ
และก็แน่นอนครับว่า การประกวดของเรานะฮะใน
แล้วก็เรื่องของการแต่งงานก็ถือว่าค่อนข้างจะครึ่งๆเลยแต่จะมีดาวลูกใหม่ที่แบบว่าดาวดวงใหม่ที่ขึ้นมา
โอกาสถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการพาสาวๆที่ผ่านเข้ารอบนะครับไปเก็บตัวณสวนละไมที่จังหวัดระยองพร้อมกับร่วมทำกิจกรรมนะครับ
เร็วๆนี้นะคะที่แบบว่าอยู่ดีๆมาแบบช็อกวงการแล้วก็มาแบบ ดังเปรี้ยงป้างเลยอะค่ะน่าจะเป็นผู้ชายหนุ่มๆหน้าหวานๆ
กันที่จังหวัดระยองด้วยนะครับเดี๋ยวสาวๆจะได้แพ็คกระเป๋านะฮะไปที่ระยองกันนะครับ
จ้ะ
ซึ่งถือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูแห่งผลไม้ไม่แน่นะฮะอาจจะได้ไป
อย่างที่บอกว่าดาราที่เป็นแบบ ที่ทำมาเนี่ยคือ
ถ่ายแบบไป present ผลไม้ไทย
ตาม
ก
ที่จังหวัดระยองก็เป็นได้นะฮะ
็ ข่าวออกเรียบร้อยแล้วเนาะที่ไปบอกผู้หญิงผมสั้นใช่ไหมคะเออใช่ค่ะก็เรียบร้อยแล้วก็ตามที่คิดไว้ค่ะใช่
และก็หลังจากนั้นครับในวันที่ 20 มิถุนายน 2565 จะเป็นการประกวดในรอบ prelim ครับ
แต่คิดว่าน่าจะมีอีกหลายคู่นะที่ไปคิด <laughs> ค่ะ
และเราจะประกวดในรอบตัดสินนั่นก็คือวันที่ 21 มิถุนายน 2565 ณ
ใช่ค่ะ
โรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพครับ ก็ท่านผู้มีเกียรตินะฮะรวมถึงผู้ชมทุกท่านสามารถไปร่วมให้กำลังใจพวกเธอได้
อีกคู่หนึ่งใช่ไหมคะว่ายังไงไปคิดว่าน่าจะยัง
และก็ระหว่างนี้นะครับก็อย่าลืมครับ
ไม่แต่งปีนี้แต่น่าจะสิ้นปีน่าจะมีข่าวดีประกาศคร่าวๆแล้วไปว่านะ
กดติดตามนะฮะกับเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวคราวความเคลื่อนไหวนั่นก็คือ
ค่ะแต่ไม่ได้สนิทกับส่วนตัวนะคะเลย ไม่ทราบว่ายังไง
Miss Super Idol Thailand
ค่ะ
เขาไปเป็นพยานใช่ไหมคะ
หรือว่า Miss Super Idol 2022 ครับเวทีประกวดเพื่อเฟ้นหาสุดยอดนางแบบนะฮะแห่งปี
<laughs> ค่ะ จ้ะ
2022 ในปีนี้ครับ
ส่วนใหญ่หลังจากนี้น่าจะเป็นเรื่องของการเลิกลาหรือการทะเลาะกันมากกว่าค่ะ
สำหรับเวทีของเรานะครับตอนนี้เป็นรอบออดิชั่นนะฮะสำหรับท่านที่กำลังที่จะเข้ามารับชมการถ่ายทอดสด
ใช่ ยังมีค่ะ
หรือว่าเพิ่งเดินทางมาถึงณศูนย์การค้าแฟชั่นแกลเลอรี่แห่งนี้นะครับตอนนี้กำลังอยู่กับการประกวด
น้อยลงแล้วค่ะน้อยลงมากค่ะ ใช่ ไม่ได้น่ากลัวเหมือน ตอนต้นปี
Miss Super Idol 2022 Model of the World Search ครับกับรอบออดิชั่นนะฮะเพื่อเป็นการเฟ้นหา
ค่ะ ก็ น้อยค่ะน้อยจนเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือเพียงแค่ 10-20% เองจากที่เห็นเมื่อครั้งที่แล้ว
สาวงามนะฮะหรือว่าเฟ้นหานางแบบนะครับที่จะไปร่วมชิงมงกุฎ สายสะพายพร้อมกับของรางวัลรวมมูลค่ากว่า
ค่ะ
1 ล้านบาท ในส่วนของการประกวดนะครับ ผู้ชนะนอกจากจะได้ของรางวัล่แล้ว
เอ อครึ่งปีหลังสิ่งที่อยากจะเตือนน่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัยมากกว่าค่ะ
เธอยังจะได้สิทธิ์ในการเป็นตัวแทนของสาวไทยนะครับที่จะไปร่วมประกวดณเวที Miss Model of the World เวทีประกวดนางแบบระดับโลกณมหานครดูไบ
ใช่ที่อยาก ให้คนไทยได้ระวังกันมากๆในเรื่องของน้ำ นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำขังน้ำท่วมน้ำนองน้ำทะลัก
ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับต้องบอกว่าเวทีนี้นะครับเป็นเวทีที่คุณแพนเค้กเขม
มาแน่นอนค่ะก็ต้องระวังกันมากๆในเรื่องของการลอกท่อการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
มะนิกร เคยคว้ามงกุฎมาครอบครองเมื่อปี
ค่ะ
อย่างด้วยความที่เราดูดวงแม่นๆแบบเนี้ยมีคุกคามหรืออะไรเราบ้างไหมคะ
2004 ครับ ส่วนในปีนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นร่วมให้กำลังใจกันครับ
อะไรนะคะขอโทษค่ะ
อาจจะ
ว่าครั้งนี้จะ
มีโดนคุกคามหรือ
เก สาวงามคนต่อไปเป็นตัวแทนนางแบบไทยคนต่อไปครับที่จะไปสร้าง
โดยส่วนตัวเองอ่ะยังไม่เคยเจอประชิด
ประวัติศาสตร์และก็ปรากฏการณ์บนเวทีระดับโลกอย่างแท้จริงครับ
เหมือนสมัยก่อนคือแต่ก่อนนี่คือแบบว่า
และนอกจาก 3 รางวัลหลักแล้วเนี่ยนะครับ
มาแล้วคือทานข้าวอะค่ะ
เรายังมีรางวัล Miss Talent
ก็จะโดนเลยทันทีก็ทานข้าวไม่ได้ต้องย้ายร้านอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่า
และก็ Miss Content อีกด้วยครับอย่างที่บอกว่า ไม่ได้หาเฉพาะนางแบบนะครับ
ไม่ค่อยเจอแล้วไปก็ไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีผลกระทบเท่าไหร่
เราจะต้องหาคนที่จะมาเป็น ไอดอลด้วยต้องใช้สื่อโซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ แล้วก็ร่วมสร้างคอนเทนต์ดีๆไปด้วยกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
<laughs> ช่วงนี้ท่านยมบอกให้หยุดก่อนค่ะไว้รอปังอีกทีหนึ่งก่อนบวชเลยค่ะน่าจะงวดนั้นน่าจะได้อยู่
เรามีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากนะฮะบนโลกออนไลน์ ล้วนแล้วแต่นะฮะช่วยกันส่งเสริมแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยล่ะครับ
<laughs> ค่ะ รองวดนั้นดีกว่าค่ะเพราะว่าจะขอให้ท่านยมจุดให้ครั้งสุดท้ายค่ะเพราะตอนนั้นแบบว่าก็ได้กันไปเยอะแล้วเนาะ
เอาล่ะนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับท่านคณะกรรมการ
<laughs> พักหน่อย
กันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะท่านได้ทำการ
ค่ะ อะไรนะคะขอโทษค่ะ
ให้คะแนนกับผู้เข้าประกวดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
อะไรนะคะ
มีวิธีจัดการกับคอมเมนต์ลบๆยังไงบ้าง
คอมเมนต์ลบๆอย่างแรกคือไม่สนใจ
อนุญาตเรียนถามทางด้านคุณหนูชลนาแอนโทนาบ้างนะครับผม
<laughs> อย่างที่สองก็คือใครจะพูดอะไรปล่อยไปเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาให้ใครเข้าใจผิด
เป็น CEO สื่อผู้หญิงผู้หญิงทั้งคู่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ก็ต้องยอมรับบางทีหลายคนหลายความคิดอะค่ะ
ได้ใช่ไหมไมค์ ดังๆนะครับ
ใช่
โอเคครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะน้องๆผู้เข้าประกวดขึ้นมาบนด้านบนเวทีเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ค่ะ เอาตรงๆว่าไม่เลยเพราะว่า บางครั้งคนที
อยากให้พูดถึงความรู้สึกหรือว่าเกมของคุณหนูเองเนี่ยในใจตอนนี้เป็นยังไง
่ เข้ามาคอมเมนต์อ่ะยังเข้าใจผิดเลยว่าหมอปลายหรือหมอปลา
อยากเห็นสวยๆขนาดไหนครับ
ใช่ ค่ะ
ช่วงนี้ฮอตๆด้วยเขาก็
โอ้ยหมอปลาตลอดเลยค่ะตอนนี้คือหนูเป็นหมอปลาไปแล้ว
ครับ
คือมีคนทุกวันนี้ก็ยังมีคนเข้าใจผิด
ก็ยังมีคนเข้าใจผิดค่ะใช่
ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ยังเข้าใจผิด
ก็ยังผิดอยู่ค่ะก็
ครับ
ฝั่งนู้นเขาพีคเราโดนด่าเยอะขึ้นไหมคะ
ถามว่าโดนด่าเยอะขึ้นไหมเขาก็จำได้ว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าก็เจอหน้าก็เรียกหมอปลาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบโดนต่อว่า
ครับ
ไม่อะค่ะ
ก็คือน้องๆไม่ได้พก
ใช่ค่ะ